เคยลองนึกภาพกันไหมครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเรามีเครือข่ายแค่หนึ่งเดียวที่จัดการได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์เรื่องงาน การดูหนังออนไลน์ หรือการส่งไฟล์ใหญ่ ๆ นี่แหละครับ คือความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ที่เรียกว่า Asynchronous Transfer Mode หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ATM ครับ คือต้องย้อนกลับไปในยุคแรก ๆ ของโลกดิจิทัลเนี่ยนะครับ ตอนนั้นอะไรๆมันก็แยกส่วนกันไปหมด เครือข่ายสำหรับโทรศัพท์ก็มีแบบหนึ่ง เครือข่ายคอมพิวเตอร์สำหรับส่งข้อมูลก็เป็นอีกแบบหนึ่ง คำถามใหญ่ที่วิศวกรสมัยนั้นต้องขบคิดกันอย่างหนักเลยก็คือ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะยุบทุกอย่างเนี่ยให้มาอยู่บนเครือข่ายเดียวที่มันเจ๋งๆไปเลย เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับ และ ATM ก็คือคำตอบที่พวกเขาเสนอขึ้นมา โอเคครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงท้าทายขนาดนั้นเนี่ย เราต้องไปดูที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยครับ ซึ่งมันก็คือธรรมชาติของข้อมูลดิจิตอล 3 ประเภท ที่มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ นั่นก็คือ เสียง วิดีโอ แล้วก็ข้อมูลคอมพิวเตอร์ทั่ว ๆ ไป ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียว เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ เหมือนเราอยู่ในห้องคัดแยกพัสดุอะครับ traffic เสียงเนี่ยมันก็เหมือนจดหมายที่ต้องส่งแบบด่วนพิเศษเลยนะ คือต้องมาเรื่อยๆ สม่ำเสมอเป๊ะๆ ห้ามขาดตอนเด็ดขาด ในขณะที่traffic ข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันนี้เหมือนหนังสือพิมพ์กองใหญ่ๆ หรือเอกสารปึกหนาๆ ที่แบบเออรอส่งทีเดียวเป็นล็อตใหญ่ก็ได้ ไม่ได้รีบอะไร ส่วนวิดีโอก็จะอยู่กึ่งกลางกลางระหว่าง 2 อย่างนี้ ไอ้ความแตกต่างสุดขั้วเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย และนี่คือจุดที่ ATM ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันคือความพยายามที่แบบโคตรจะทะเยอทะยานเลยในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายเดียวที่ครองทุกสิ่งขึ้นมาจริง ๆ เพื่อพลิกโฉมหน้าการสื่อสารในยุคนั้นไปเลย คำถามคือ แล้ว ATM มันทำได้ยังไง คำตอบเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย กลับกันมันเรียบง่ายมาก แต่เป็นความเรียบง่ายที่ฉลาดแบบสุดๆ ครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอเดียเล็ก ๆ ที่มันเปลี่ยนโลกได้เนี่ย มันคืออะไร นี่เลยครับไอเดียที่เปลี่ยนเกมไปเลย คือแทนที่จะปวดหัวกับการจัดการข้อมูลที่แบบขนาดก็ไม่เท่ากันรูปแบบก็ต่างกันไปหมด วิศวกร ATM ก็เลยคิดกลับกันเลยว่า เฮ้ย และถ้าเราจับทุกอย่าง ย้ำว่าทุกอย่างนะครับ มายัดใส่กล่องขนาดเดียวกันให้หมดล่ะ มันคือการสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมาอันเดียวสำหรับทุกอย่างครับ 53 ตัวเลขนี้นะครับ คือหัวใจของ ATM ทั้งหมดเลย ไม่ว่าข้อมูลจะเป็นเสียงคุยโทรศัพท์ เป็นไฟล์วิดีโอ หรือเป็นอีเมล ทุกอย่างจะถูกซอย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จับยัดลงไปในแพ็กเกจที่เรียกว่าเซลล์ซึ่งมีขนาดตายตัวที่ 53 ไบต์เท่ากันหมดเป๊ะๆเลยครับ แล้วใน 53 ไบต์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ง่ายๆเลยครับ มันแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือ header 5 ไบต์คิดซะว่ามันคือป้ายที่อยู่หน้ากล่อง บอกว่าพัสดุนี้จะไปไหน ส่วนที่เหลืออีก 48 ไบต์ก็คือ payload หรือก็คือข้อมูลจริง ๆ ของเราที่อยู่ข้างในนั่นเอง มันคือคอนเซปต์ของกล่องพัสดุขนาดมาตรฐานที่ใช้ส่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าไอเดียหลักของมันคืออะไร ทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามันทำงานยังไงกันดีกว่าครับ เราจะมาดูภาพรวม ดูพิมพ์เขียวของเครือข่าย ATM กัน ว่ามันถูกออกแบบมาแบบไหน คือเครือข่าย ATM เนี่ยมันมีหลักการสำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกเลยมันเป็นแบบ connection oriented แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ ก่อนจะส่งข้อมูลอะไรเนี่ย ต้องมีการจองเส้นทางกันก่อน เหมือนเราจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่อะครับ เราต้องจองตั๋วก่อน เพื่อให้แน่ใจว่ามีที่นั่งมีเส้นทางไปแน่นอนครับ ข้อดีคือมันการันตีคุณภาพได้ แล้วก็อย่างที่ 2 คือมันถูกออกแบบมาให้ขยายตัวได้แบบสุดๆครับ ความเร็วเนี่ยโอ้โห ไปได้ตั้งแต่ 50 เมกะบิตต่อวินาทีจนถึง 2.4 กิกะบิตต่อวินาทีเลยนะ ซึ่งในยุคนั้นคือแบบล้ำมาก ทีนี้ในโครงสร้างของมันเนี่ยมันก็จะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ 2 แบบหลักๆ ครับ แบบแรกเรียกว่า UNI หรือว่า User Network Interface อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ คือจุดที่ผู้ใช้งานอย่างเราๆ ต่อเข้ากับเครือข่าย ส่วนอีกแบบเรียกว่า NNI หรือ Network Network Interface อันนี้เอาไว้เชื่อมเครือข่าย ATM ใหญ่ ๆ เข้าด้วยกัน ถ้าเปรียบกับไปรษณีย์นะ UNI ก็เหมือนเราไปส่งของที่ไปรษณีย์สาขาใกล้บ้าน ส่วน NNI ก็คือศูนย์คัดแยกใหญ่ ๆ ที่เชื่อมระหว่างจังหวัดหรือระหว่างประเทศเลยครับ ก็เหมือนกับเทคโนโลยีเน็ตเวิร์กส่วนใหญ่นะครับ ATM มันไม่ได้ทำงานแบบตู้มเดียวจบนะ แต่มันจะแบ่งงานกันทำเป็นชั้น ๆ ที่เราเรียกว่า layer ครับ แต่ละ layer ก็จะมีหน้าที่ของตัวเองชัดเจนเลย นึกภาพเหมือนสายพานการผลิตในโรงงานก็ได้ครับ มีแผนกเตรียมของ แผนกประกอบ แผนกแพ็คของ เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละชั้นเลย กระบวนการมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากชั้นบนสุดเลยที่เรียกว่า AAL หรือ Adaptation Layer ชั้นนี้มีหน้าที่อย่างเดียวเลยคือ เตรียมข้อมูลดิบของเรา แปลงให้เป็นชิ้น ๆ ขนาด 48 ไบต์ พอเตรียมเสร็จแล้วก็จะส่งต่อลงมาที่ชั้นกลาง คือ ATM Layer ชั้นนี้ก็จะเอาข้อมูล 48 ไบต์นั้นมา แล้วก็แปะหัวหรือ header เข้าไปอีก 5 ไบต์ ปึ้ง กลายเป็นเซลล์ 53 ไบต์ที่สมบูรณ์ แล้วสุดท้ายก็ส่งไปที่ชั้นล่างสุด คือ Physical Layer ที่จะแปลงเซลล์ที่ว่าเนี่ยให้กลายเป็นสัญญาณจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือแสงเพื่อส่งออกไปตามสายเคเบิลครับ ทีนี้ในชั้นล่างสุดหรือ Physical Layer เนี่ย มันมีเทคนิคเล็กๆ แต่สำคัญมากซ่อนอยู่อย่างหนึ่งครับ เขาเรียกว่า Cell Payload Scrambling ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าให้พูดง่ายๆ มันก็คือการสับไพ่ข้อมูลนั่นแหละครับ คือทำให้ข้อมูลมันมั่วๆ สลับไปสลับมา ซึ่งเขาทำไปเพื่อเหตุผลที่สำคัญมากๆเลย แล้วทำไมต้องสับไพ่ด้วยล่ะ ก็เพราะว่าอุปกรณ์เน็ตเวิร์กหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันอาศัยการสลับไปมาระหว่างเลข1กับ0เพื่อจับจังหวะสัญญาณนาฬิกาของตัวเองครับ ทีนี้ถ้าเราส่งข้อมูลที่มีเลข0ติดกันยาวๆยาวๆหรือเลข1ติดกันยาวๆยาวๆอุปกรณ์มันจะหลงครับ มันจะเสียจังหวะได้ การ scrambling เนี่ยมันเลยช่วยแก้ปัญหานี้ แถมยังไม่เหมือนการเข้ารหัสแบบเบาๆ เพิ่มความปลอดภัยไปในตัวด้วย โอเคครับ ทีนี้เราจะย้อนกลับขึ้นไปดูชั้นบนสุดกันอีกที ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเตรียมข้อมูลให้พร้อมก่อนที่จะออกเดินทางครับ ชั้น ALL นี่แหละครับ คือด่านแรกสุดเลย จะเรียกว่าเป็นนักแปลของระบบก็ได้ หน้าที่ของมันก็คือ รับข้อมูลทุกประเภทจากโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูด ไฟล์วิดีโอ หรือข้อมูลอะไรก็ตาม แล้วก็แปลหรือแบ่งข้อมูลพวกนั้น ให้กลายเป็นชิ้นข้อมูลขนาด 48 ไบต์พอดีคำ เพื่อที่ชั้นต่อไปจะได้เอาไปแพ็คลงกล่องได้ง่าย ๆ แต่ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถึงแม้ว่าเป้าหมายหลักคือการสร้างมาตรฐานเดียว แต่วิศวกรก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่า นักแปลแค่คนเดียวเนี่ย มันแปลภาษาได้ไม่ดีทุกแบบหรอก เขาก็เลยสร้าง AML ออกมาหลายเวอร์ชันเลยครับสำหรับข้อมูลแต่ละประเภทโดยเฉพาะ อย่าง AML 1 ก็จะเก่งเรื่องข้อมูลเสียงที่ต้องการความเป๊ะมากๆ ส่วน AML 5 เนี่ยก็ถูกสร้างมาเพื่องานข้อมูลอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะเลย แล้วในบรรดา AL ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่า AL5 กลายเป็นพระเอกของงานเลยครับ โดยเฉพาะในโลกของอินเทอร์เน็ต เพราะมันถูกออกแบบมาตามชื่อเล่นของมันเลย คือ SEAL ที่ย่อมาจาก Simple and Efficient Adaptation Layer หรือก็คือทำให้มันง่ายและมีประสิทธิภาพที่สุด มันตัดส่วนเกินที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเยอะมาก ทำให้ส่งข้อมูลได้เร็วขึ้น ใช้ทรัพยากรน้อยลง ซึ่งเหมาะกับข้อมูลอินเทอร์เน็ตสุด และทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับ ไอเดียที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ การสร้างรูปแบบสากลสำหรับข้อมูลทุกชนิด สุดท้ายแล้ว มันได้กลายเป็นอนาคตของอินเทอร์เน็ตอย่างที่ตั้งใจไว้จริงหรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่สะท้อนถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยี ATM นะครับ และเป็นมรดกที่ยังทิ้งไว้ให้เราได้เรียนรู้กันมาจนถึงทุกวันนี้